ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Car Review จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับข้อมูลล่าสุด การรีวิวเชิงลึกและการวิเคราะห์รายละเอียดของรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์ที่หลายคนรอคอยอย่าง Chevrolet Corvette สองพันยี่สิบห้า ซึ่งยังคงสืบสานตำนานแห่งสมรรถนะของอเมริกา พร้อมการพัฒนาใหม่ๆที่น่าตื่นตาตื่นใจหากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ Corvette หรือกำลังมองหารถสปอร์ตประสิทธิภาพสูง วิดีโอนี้จะมอบทุกสิ่งที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับรถคันนี้ Corvette ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงความกล้าและโดดเด่นด้วยดีไซน์และสมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ โครงสร้างภายนอกเน้นความลู่ลมและทันสมัย เสริมให้ควบคุมรถได้ดีขึ้นเมื่อใช้ความเร็วสูง โคมไฟหน้าเลดแบบใหม่และกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความดุดัน วัสดุที่มีน้ำหนักเบายังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านการประหยัดเชื้อเพลิงและความคล่องตัว รูปลักษณ์เตี้ยกว้างของตัวรถบ่งบอกถึงความเป็นรถสปอร์ตอย่างชัดเจน ใต้ฝากระโปรงหน้า Corvette สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด ที่ปรับแต่งอย่างดีให้สมรรถนะที่น่าตื่นเต้น และการเร่งที่รวดเร็วโดยขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยแรงม้าสามารถทะลุ สี่ร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าทำให้รถคันนี้เป็นหนึ่งใน Corvette ที่ทรงพลังที่สุดที่เคยมีมาระบบเกียร์แบบคลัตช์คู่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่รวดเร็วและแม่นยำ ประสบการณ์ขับขี่จึงเร้าใจไม่ว่าบนถนนหรือสนามแข่ง ระบบกันสะเทือนและระบบควบคุมการยึดเกาะที่ได้รับการปรับปรุงช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจแม้ในทางโค้งที่คดเคี้ยว ภายในห้องโดยสาร Corvette สองพันยี่สิบห้า ผสมผสานระหว่างความหรูหราและเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว คอกพิทที่ออกแบบมาเพื่อผู้ขับขี่โดยเฉพาะใช้วัสดุพรีเมียม เช่นหนังแท้และคาร์บอนไฟเบอร์หน้าจอดิจิทัลสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ แสดงข้อมูลการขับขี่ระบบนำทางและระบบความบันเทิงได้ครบครันการเชื่อมต่อไร้สายผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้คุณไม่พลาดการติดต่อขณะเดินทาง ระบบเสียงคุณภาพสูงและการเก็บเสียงที่ดีเยี่ยมช่วยให้การเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ในด้านความปลอดภัย Corvette สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ โครงสร้างของตัวถังและระบบเบรกคุณภาพสูงเพิ่มความมั่นใจในการปกป้องผู้โดยสารทำให้รถคันนี้เป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความแรงและความปลอดภัย โดยสรุปแล้ว Chevrolet Corvette สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถสปอร์ตธรรมดาแต่มันคือตัวแทนของวิศวกรรมชั้นนำของอเมริกา ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่น่าทึ่งและดีไซน์อันล้ำสมัยเหมาะสำหรับทั้งการขับขี่ในชีวิตประจำวันและในสนามแข่ง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์หรือมือใหม่ในโลกของรถสมรรถนะสูง Corvette คันนี้จะมอบความประทับใจในทุกด้าน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จาก Auto Car Review หากคุณชอบเนื้อหาและต้องการอัปเดตเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ รีวิวแบบละเอียดและเทคโนโลยียานยนต์ล่าสุดอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีที่กำลังจะมา